วันนี้มาถอนเงิน 200 บาทแบบนี้จากแอปพลิเคชันหาเงินออนไลน์ครับ โดยเข้า True Money Wallet จะได้จริงไหมและเป็นแอปอะไร หลอกลวงหรือเปล่า แอปพลิเคชันในวันนี้จะเป็นอย่างไรนั้นแต่แน่นอนครับ เรามีแจกอั่งเปากันด้วยนะครับในคลิปนี้ แจก True Money Wallet ฟรีๆครับง่ายๆ อยากรับแบบฟรีๆ รอติดตามภายในคลิปกดติดตามกดไลค์ไว้แล้วไปดูพร้อมๆกันเลย let's go กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องพี่ยศใหญ่ทั้งหลายเหลือกันด้วยนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Art Satthawut สวัสดีครับอยู่กับผมอาร์ตเช่นเดิมวันนี้ครับแอปพลิเคชันหาเงินออนไลน์ที่ถอนเข้า True Money Wallet ได้แบบฟรีๆจะเป็นแอปพลิเคชันอะไรนะครับและที่สำคัญผมบอกทุกแอปทุกคลิปเลยว่าผมไม่ได้รับเงินมารีวิวอย่างแน่นอนนะครับเล่นเองทดลองเองจึงนำมาเล่นหรือนำมารีวิวกันนะครับผมเพราะฉะนั้นเชื่อใจมั่นใจได้เลยนะครับถ้าไม่ได้หรือหลอกลวงหรือโกงผมไม่รีวิวอย่างแน่นอนนะครับแอปพลิเคชันในวันนี้จะเป็นอย่างไรนั้นแต่แน่นอนครับเรามีแจกอั่งเปากันด้วยนะครับในคลิปนี้แจก True Money Wallet ฟรีๆครับง่ายๆอยากรับแบบฟรีๆรอติดตามภายในคลิปกดติดตามกดไลค์ไว้แล้วไปดูพร้อมๆกันเลย let's go และแอปพลิเคชันในวันนี้นะครับนั่นก็ได้แก่นี่เลยครับแอปพลิเคชัน Fun Drama ครับแอปพลิเคชันนี้นะครับเป็นแอปพลิเคชันออกใหม่เลย มีมาไม่เกินปีหนึ่งนะครับแอป Fun Drama นะครับเป็นแอปพลิเคชันที่เราสามารถดูละครจีน หรือเคยถ่าย TikTok เล่นๆไหมฮะจะมีแบบว่าประธานลู่ประธานเฉินประธานแบบว่าชุงจังจิงจูอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละครับแอปนี้ดูฟรีและมีเป็นร้อยๆตอนเลย และที่สำคัญนอกจากจะดูฟรีแล้วนะครับเรายังสามารถดูเพื่อหาเหรียญและเอาเหรียญนั้นมาแลกเป็นเงินสดได้ด้วยซึ่งแอปนี้ผมแลกแล้วนะครับแล้วก็ได้จริงด้วย ซึ่งณตอนนี้ก็มีพี่ๆหลายท่านนะครับ inbox เข้ามาบอกว่าเฮ้ยถอนได้จริงนะครับแล้วก็ถอนตามไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่อาจจะใช้ระยะเวลาประมาณนึงอย่างที่บอกไปเราจะรีวิวอย่างจริงใจแน่นอนนะครับมันจะต้องใช้ระยะเวลาประมาณนึงเลยสำหรับสายฟรีหากใครไม่ได้เป็นสายเชิญเพื่อนอยู่แล้วนะครับแอปนี้เนี่ยอาจจะต้องใช้ระยะประมาณนึงในการเก็บเหรียญและถอนขั้นต่ำ10 บาท เมื่อถอน 10 บาทแล้วนะครับหลังจากนั้นก็สามารถถอนได้อีกหลายๆยอดเลยนะครับแต่ว่าแอปพลิเคชันนี้ต้องดูโฆษณาเยอะมากๆจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นลองพิจารณากันดูแต่อย่างที่บอกไปครับหากใครที่ชอบดูละครสั้นซีรีส์จีนสั้นผมบอกเลยแค่ดูเพลินๆยังไงก็แล้วแต่ครับเพลินครับแป๊บเดียวก็เก็บเหรียญได้อย่างแน่นอนเนาะแอปนี้มาดูรีวิวกันดีกว่าครับมียอดดาวน์โหลดมากกว่า 1 ล้านดาวน์โหลดไปแล้วนะครับยอดรีวิว 4.8 ดาว เราไม่โม้อยู่แล้วนะครับเพราะนี้จากใน Play Store เลยและแอปพลิเคชันนี้มีให้ดาวน์โหลดทั้ง Play Store และ App Store เลยนะครับแต่หากใครใช้ iOS ต้องเช็คก่อนนะครับใน App Store เมื่อดาวน์โหลดมาบางท่านเนี่ยจะไม่มีปุ่มถอนขึ้นเนาะเพราะฉะนั้นแล้วนะครับลองดูนะครับแต่หากใครที่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องแบบถอนได้ไม่ถอนได้นะครับขอแค่ดูละครสั้นฟรีไม่ต้องไปเสียตังค์ดูเอาเลยฮะผมมีซับไทยทุกเรื่องเลยนะครับแอปนี้มาดูรีวิวกันดีกว่านะครับนี่เป็นไงนี่รีวิวแรกครับส่วนตัวเป็นคนชอบดูหนังแนวนี้อยู่แล้วยิ่งแบบว่ายิ่งไม่แปลนะโอ้โหยิ่งชอบเหมาะเลยเป็นคนติดซีรีส์จีน <laughs> สุดๆนะครับและถ้าเป็นหนังแบบแนวกระบี่กระบองอันนี้ชอบมากพระเอกหล่อทุกคนนะฮะโอ้โหนะฮะบอกแล้วใช้ดีมากค่ะแลกเป็นเงินไปเติมเกมก็ได้ค่ะแล้วเงินที่ให้มาก็เยอะพอสมควรแถมเติมอะไรก็ได้ Free Fire ก็ยังเติมได้ผมบอกอย่างนี้ก่อนนะครับเงินมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นขั้นต่ำเลยคือ10 บาทถอนได้ครั้งเดียวแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยหากใครที่สะสมเหรียญไปเรื่อยๆเนี่ยก็สามารถถอนยอด 100 200 300 400 ซึ่งผมเองก็ถอนมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นไปดูต่อครับเป็นแอปที่ perfect มากได้เงินจริงแล้วก็คะแนนไม่ได้ให้น้อยๆด้วยนะครับสุดยอดจริงค่ะมันจะไม่น้อยได้ไงครับเราดูละครซีรีส์จีนรอบนึงก็ชั่วโมง2ชั่วโมงนะฮะโอ้โหเหรียญหมุนกันเพลินเลยเอาเป็นว่ารีวิวขนาดนี้นะครับจะน่าเล่นขนาดไหนไปดูกันในแอปเลย เอาละครับตอนนี้เราเข้าสู่แอปพลิเคชันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับฟันดราม่าครับแอปนี้โอ้ยเพิ่งเข้ามาที่สุดอะไรนะสุดที่รักของนายนอยเย่เฮ้ยนะมาแล้ววิ่งสู่ชัยชนะแชมป์บททดสอบในตำนานแห่งการอะไรทวงคงคืนอะไรไม่รู้นะครับอันนี้จะมีอยู่ทั้งหมด 5 เมนูหลักๆนะครับด้านล่างก็คือหน้าหลักแนะนำนะครับคำเชิญโปรดทราบแล้วก็ของฉันหากใครดาวน์โหลดมาเป็นครั้งแรกนะครับจะต้องสมัครหรือล็อกอินก่อน ผมจะแนะนำอย่างนี้ใครที่เพิ่งเคยเล่นแอปหาเงินออนไลน์นะครับหรือเล่นมาระยะหนึ่งแล้ว ผมแนะนำอย่างนี้นะ ควรสมัครด้วย Gmail เท่านั้น และควรเป็น Gmail ที่เราสมัครมาเล่นแอปพลิเคชันหาเงินออนไลน์โดยเฉพาะนะครับ ไม่ควรใช้ Gmail ส่วนตัว และไม่ควรใช้ Facebook ส่วนตัวในการสมัครอย่างเด็ดขาด ถามว่าอะไร ในส่วนหนึ่งผมสแกนไวรัสในแอปให้เรียบร้อยแล้วแอปไม่หลอกลวงไม่อะไรก็ดีอยู่แล้วนะครับ แต่เราก็ save ตัวเองในระดับหนึ่งจะดีที่สุดเนาะเพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์เอยหรือว่าเป็นพวก Gmail ก็ควรใช้ที่เราไม่ได้ใช้หรือว่าสมัครมาโดยเฉพาะสำหรับเล่นแอปแนวนี้ก็แล้วกันนะครับ อันนี้คำแนะนำเนาะเรามาดูวิธีการทำเงินก่อนหน้าหลักง่ายๆเลยเห็นเจ้าตัวเหรียญที่มันลอยๆตุ๊บป่องตุ๊บป่องไหมฮะเรากดไปหนึ่งที เมื่อเรากดหนึ่งทีเราจะได้คะแนนฟรีแบบนี้ คะแนนนี่แหละครับเราสามารถนำไปแลกเป็นเงินสดได้แต่เนี่ยมันไม่ใช่แบบว่าใช้คะแนนแบบเล็กๆน้อยๆนะคือมันต้องสะสมคะแนนค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับแต่อย่างที่บอกไปมันเป็นเงินฟรี เราเป็นสายฟรี เราไม่ต้องลงทุนเราไม่ต้องเชิญเพื่อน เราค่อยๆเก็บสะสมไปนะครับแล้วที่สำคัญเราดูละครที่ติดกันอยู่แล้วครับสบายๆเนาะหากใครอยากได้คูณ2นะครับสำหรับคะแนนก็กดดูโฆษณาไปหนึ่งครั้งสำหรับวันนี้ผมอาจจะยังไม่ได้ดูก่อนเนาะนี่คือหนึ่งวิธีการทำเงินของแอปนี้อีกหนึ่งวิธีคือด้านขวาบนเห็นถุงเงินไหมเมื่อเรากดเข้าไป ก็จะมีหน้าชวนเพื่อน แต่อย่างที่บอกไปนะครับว่าผมไม่ได้มีเจตนาเฮ้ยพี่จ๋ามากดลิงก์ผมมาใส่โค้ดผมไม่ใช่นะฮะ ผมไม่ได้เน้นอย่างนั้น เจตนารมณ์ผมนะครับตั้งแต่ทำมาถ้าใครติดตามผมมานานผมไม่ได้แบบเฮ้ยต้องชักชวนพี่ต้องมาใส่โค้ดผมไม่ใช่นะครับอยากใส่โค้ดใครอยากใส่โค้ดท่านไหนเอาเลย พี่ท่านไหนเล่นแอปพลิเคชันนี้อยากให้มีเพื่อนๆมาใส่โค้ดเอาเลยทิ้งได้เลยผมเต็มที่เราไม่ว่ากัน แต่สำหรับใครที่อยากสนับสนุนผมนะครับผมก็จะทิ้งนี่เป็นโค้ดให้ผมนะฮะแล้วก็ทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้นะครับผมก็จะนำรายได้นะครับจากที่ได้จากแอปนี้นะครับมาแจกเหมือนกับคลิปนี้นะครับคลิปต่อๆไปเราก็ต้องแบ่งปันกันต่อไปนะครับเพราะบอกแล้วผมไม่ได้อยากได้อะไรเยอะนะครับผมก็แค่แนะนำตามความจริง เพราะฉะนั้นแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับเมื่อเรานะฮะอันนี้คือหน้าของการเชิญเพื่อนเนาะนอกจากงานการเชิญเพื่อนแล้วนี่คืองานตรงนี้นะครับเราสามารถทำการเช็คอินรับเหรียญได้นะครับแล้วก็มีเนี่ยเห็นไหมแบบเขาเรียกไงนะมีกิจกรรมต่างๆ มากมายเราก็สามารถเข้ามาดูได้เลยนะครับเยอะแยะมากมายเลยฮะ การทำงานต่อไปหลักๆของแอปนี้เลยคือการดูละครสั้นดูซีรีส์สั้นนะครับเขาจะมีซีรีส์เยอะมากจริงๆนะครับให้เราสามารถกดเข้าไปดูได้เลยแต่ผมอาจจะไม่กดเข้าไปนะครับเพราะเหมือนจะมีลิขสิทธิ์ในบางเรื่อง สามารถกดไปดูได้เลยหลังจากนั้นเขาจะมีตัววงแหวนนะครับหมุนๆเมื่อครบรอบนึงก็จะบวกเหรียญเหรียญเหรียญผมพูดตรงๆนะชั่วโมงนึง2ชั่วโมงก็ได้เหรียญประมาณนึงแล้วนะครับแต่อย่างที่บอกไปมันอาจจะใช้ระยะเวลาประมาณนึงนะครับสำหรับสายฟรีก็ลองพิจารณาดูด้วยครับว่าจะเล่นหรือไม่เล่นก็ได้คำแนะนำนะครับเมนูแนะนำเนี่ยอาจจะไม่ได้เปิดให้ดูแต่ว่ามันก็คือการที่แบบอุ้ยมันเยอะมากเรื่องไปเลยร้อยเรื่องเลยเราไม่รู้จะดูเรื่องไหนเลยค่ะ ก็กดแนะนำไปได้เลยนะครับเขาก็จะมีแนะนำขึ้นมาให้ดูนะครับว่าเราจะดูเรื่องไหนดีดูเรื่องนี้ไหมอะไรแบบนี้คำเชิญเราก็ให้ดูไปแล้วเนาะคำว่าโปรดทราบบ้างครับก็คือรายการโปรดของเราถ้าหากเราชอบดูเรื่องนี้ เราก็มาบันทึกไว้ในรายการโปรดอะไรแบบนี้แหละครับคำว่าของฉันครับเหมือนในตอนต้นนะครับที่เราให้ดูก็คือง่ายๆเลยมันเป็นหน้าของการถอนแล้วก็หน้าข้อมูลส่วนตัวของเรา ตอนนี้เนี่ยผมมีอยู่ 8 ล้านคะแนน ซึ่ง 8 ล้านคะแนนก็จะตีประมาณ300-400 บาทนะครับแน่นอนนะครับส่วนหนึ่งก็ได้มาจากการเชิญเพื่อนด้วยแต่ผมไม่ได้อยากจะเก็บไว้อะไรคนเดียวอย่างที่บอกไปนะครับเราก็จะมาแบ่งปันกันนั่นแหละนะครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้มักอะไรเยอะอะไรขนาดนั้นอยู่แล้วนะครับเราก็จะแบ่งกันแทบเอาจริงบางทีผมก็แบ่ง 50-50 หรือบางทีมากกว่า 50% ด้วยนะที่ผมได้กันมาเอาเป็นว่าวันนี้เดี๋ยวเราจะมาถอนกันดูนะครับง่ายๆเลยนี่เราเลื่อนลงไปนะครับอ๋อนี่เลยใครที่เข้ามาใหม่เนาะแล้วอยากได้คะแนนนะครับ30,000 คะแนนนะครับก็นี่เลยมาที่ใส่รหัสเชิญหลังจากนั้นใส่รหัสนะครับของใครก็ได้จะขึ้นนี่รหัสผมก็ได้นะครับก็ได้ 30,000 คะแนนเหมือนกันหรือพี่ๆที่อยู่ด้านล่างที่มาคอมเมนต์ก็ใส่ได้เช่นเดียวกันนะครับไม่มีปัญหาเลยไม่ได้บังคับแน่นอนนะครับเมื่อเราทำการใส่รหัสเชิญเรียบร้อยได้ 30,000 แต้มแล้วเรามากดไถ่ถอนการไถ่ถอนนะครับจะมาหน้านี้นะครับและนี่แหละครับคือการไถ่ถอนแลกได้ 2 แบบคือ True Money Wallet กับ PayPal แต่ผมแนะนำ True Money Wallet อยู่แล้วครับง่ายดีสบายด้วย True Money Wallet ครับถอนครั้งแรกขั้นต่ำแค่ 10 บาทเท่านั้นใช้ประมาณ 250,000 แต้มครับ 250,000 แต้มเยอะมากนะอาจจะต้องสะสมเยอะจริงๆแต่อย่างที่ผมบอกไปนะครับสายฟรีครับรวมถึงเอาจริงๆหากใครที่ชอบดูละครสั้นดูซีรีส์จีนสั้นอยู่แล้วก็น่าจะรู้นะครับว่า ปกติถ้าเราจะไปดูต่อเนี่ยต้องเสียตังค์ใช่ไหมแต่นี้ไปดูต่อมีครบทุกตอนแถมดูฟรีต่างหากไม่ต้องเสียตังค์เพราะฉะนั้นผมว่าคุ้มมากกว่าคุ้มแล้วนะครับส่วนแอปเนี่ยก็เป็นค่ายเดียวกับ Cashzine ที่อยู่มาประมาณ 3-4 ปีแล้วประมาณ 2 ปีอ่ะเลทเลย 2 ปีแล้วก็ไม่ได้มีการหลอกไม่ได้มีการโกงแล้วก็ยังถอนได้อยู่นะทุกวันนี้นะครับวันนี้เราจะทำการถอน 200 บาทกันดีกว่าเรากดไปได้เลย แต่หากใครที่กังวลนะครับว่าเฮ้ยเมื่อเราถอนเนี่ยเราจะต้องกรอกเบอร์ True Money Wallet ของเราลงไปเนี่ยจะมีผลเสียไหมจะโดนมิจฉาชีพไหมจะแบบอย่างงู้นอย่างงี้ไหมผมบอกอย่างนี้นะครับด้วยความสมัครใจแล้วก็ความสบายใจเลยอันนี้ผมลองเล่นแบบแอปของค่ายนี้นะครับมาประมาณ2ปีตั้งแต่ 2022 นี่2 3 ปีแล้วครับยังไม่เคยเกิดปัญหาใช้ประมาณ 2-3 เบอร์ยังไม่เคยเจอปัญหาอะไรแบบนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ลองพิจารณาดูได้เลยนะครับว่าจะเล่นหรือไม่เล่นก็ได้เนาะผมเพียงแค่มาแนะนำอีกหนึ่งแนวทางว่าเราสามารถดูละครสั้นฟรีแถมได้เงินด้วยเนาะประมาณนี้ครับอ่ะเราก็ทำการกรอกชื่อนะครับอาจจะใช้เป็นชื่อภาษาอังกฤษก็นะอันนี้ผมแนะนำเป็นทริคนะใส่เป็นชื่อภาษาอังกฤษแล้วก็ใส่แค่ชื่อไม่ต้องใส่นามสกุลใส่ชื่อจริงภาษาอังกฤษแล้วก็ใส่เบอร์ True Money Wallet นะครับ2บรรทัดแค่นั้นเลยโอเค เมื่อเรากดแรกนะครับเป็นที่เรียบร้อยเขาจะบอกว่าการส่งข้อมูลสำเร็จเราได้รับคำแลกของคุณแล้วเรากดตรวจสอบได้เลยเมื่อเรากดตรวจสอบก็จะมาเด้งหน้านี้นะครับนี่คือหน้าประวัติในการถอนเราเคยถอน100 บาทไปแล้วก็เข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ท่านผู้ชมอาจจะเห็นเอ้านี่ยอดที่ถอนไปเมื่อวันที่อะไรนะ19กับ20ยังไม่เห็นเข้าเลยวันนี้ที่ผมอ่านเนี่ยคือวันที่21นะครับ21 22นะครับเนี่ยผมถอนตอนเที่ยงคืนครึ่งพอดีเพราะโดยปกติสำหรับแอปแนว Cashzine นะครับจะใช้เวลาในการถอนคือ T+5 ไม่นับวันหยุดเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดนักขัตฤกษ์ ถามว่าคืออะไร T บวก5ก็คือ T ก็คือ today ครับแล้วก็บวกไปอีก 5 วันนะครับแต่โดยปกติเนี่ยสำหรับแอปนี้ประมาณ 3-4 วันหลังจากเรากดถอนก็เงินเข้าแล้วนะครับประมาณนี้อันนี้ผ่านมาประมาณวัน 2 วันเท่านั้นเองนะครับเงินก็เลยยังไม่เข้าแต่ว่าเข้าจริงๆแล้วก็ยังไม่ได้มีการสุ่มจ่ายแต่อย่างใดนะครับสำหรับแอป Cashin นะฮะแต่ถ้าใครที่แบบเฮ้ยผมลองถอนแล้วถอนไม่เข้าอะไรยังไงคอมเมนต์ได้เลยนะครับจะได้เป็นความรู้จะได้แบบว่าเป็นข้อมูลให้กับพี่ๆหรือเพื่อนๆและตัวผมเองด้วยในการพิจารณาในการรีวิวครั้งต่อไปครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับแอปหาเงินออนไลน์ในวันนี้นะครับถูกอกถูกใจพี่ๆกันบ้างหรือเปล่าครับอย่างที่บอกไปนะว่าถ้าใครเล่นแบบสายฟรีไม่ได้เน้นเชิญเพื่อนนะครับผมอะไรแบบนี้ก็อาจจะใช้ระยะเวลาประมาณนึงในการเก็บเหรียญนะครับเราก็พูดกันตามตรงไม่ได้แบบว่ามานั่งโกหกอะไรอยู่แล้วรีวิวกันแบบจริงใจนะครับแต่ข้อดีของเขาก็คืออย่างแน่นอนเลยครับดูละครสั้นฟรีดูประธานลู่ฟรีเพราะฉะนั้นนะครับใครชอบก็ดีใจด้วยเพราะว่าไม่ต้องไปเสียเงินในการแบบว่าดูแล้วอะไรแบบนี้นะครับมีซับไทยแทบทุกเรื่องครับเพราะฉะนั้นเอาเลยครับเต็มที่นะครับอ่ะและอย่างที่บอกไปนะครับวันนี้เรามีแจกอั่งเปา TrueMoney Wallet กันด้วยนะและวันนี้ผมมีบอกเลยนะพิเศษพิเศษเราจะมีแจก2ซองเลย TrueMoney Wallet หากใครเข้ามาใหม่นะครับเราจะแจกกันแทบทุกคลิปเลยแจกให้กับพี่ๆที่กดไลค์และกดติดตามนะครับขอสัก50ไลค์ในคลิปวิดีโอนี้จะเป็นกำลังใจในการทำมากๆเลยนะครับและวันนี้เราจะมาแจก2ซองครับ1ซองแรกนะครับจะเป็นซองที่หลายท่านได้กันเยอะนะครับ ซองนี้นะครับเราจะลงหลังจากลงคลิปวิดีโอนี้ไปแล้ว1ชั่วโมงครับหรือ60นาทีและอีกซองนะครับเราจะแจกแค่ท่านเดียวและได้ไปเดียวๆเลยแต่เราจะไม่บอกจำนวนนะครับเราก็จะแบ่งจากที่เราถอนกันในวันนี้แหละมาแบ่งกันนะครับเราจะลงลิงก์อั่งเปาที่ปักหมุดคอมเมนต์นะครับในคลิปวิดีโอนี้หากใครอยากได้นะผมแนะนำเลยไปคอมเมนต์ก่อนเลยนะครับคอมเมนต์ว่าอยากได้หรือคอมเมนต์อะไรก็ได้เพราะมันจะได้มีการแจ้งเตือนเวลาคอมเมนต์เด้งหรือว่าผมแบบปรับเปลี่ยนแปลงคอมเมนต์อะไรแบบนี้แหละครับเอาล่ะครับถ้าใครได้ก็ยินดีด้วยหากใครไม่ได้ไม่ต้องเสียใจนะครับผมแจกกันตลอดอยู่แล้วเนาะสำหรับวันนี้ถ้าผิดพลาดประการใดไปขออภัยมาณที่นี้นะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปกันด้วยครับสำหรับวันนี้ไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับบ๊ายบายนะ